ภูมิปัญญาและนวัตกรรมผ้าทออีสาน ดิฉันนางสาว kultida chiawong ในภาคเหนือที่นิยมใช้ผ้ายกดอก ทอด้วยไหมเงินไหมทอง นอกจากนี้วัฒนธรรมผ้าที่หลากหลายโดยทั่วไป เพราะเป็นถิ่นเดิมของชาวไทยวนที่มีชื่อเสียงด้านผ้าซิ่นตีนจก เช่น อำเภอแม่แจ่ม เชียงใหม่ ชาวไทยพวนบ้านหาดเสียวสุโขทัย โดดเด่นทางด้านผ้าเข็นและผ้ามุกต่อตีนจก ชาวไทลื้อมีวัฒนธรรมการทอผ้าที่โดดเด่น โดยเฉพาะผ้าลายน้ำไหล พบได้ในแถบจังหวัดพะเยา เชียงราย และน่าน ในภายหลังผ้าฝ้ายของป่าสางยังมีชื่อเสียงโดดเด่นมาช้านาน ผ้าโบราณของภาคเหนือมีความโดดเด่นที่ผ้าของเจ้านายล้านนา ผ้าที่โดดเด่นภาคเหนือ ซิ่นป้อง จังหวัดน่าน ผ้าซิ่นก่าน จังหวัดน่าน ผ้าลายน้ำไหล จังหวัดน่าน ผ้าทอภาคอีสาน การทอผ้าที่สำคัญของชาวอีสาน คือการทอผ้าเพื่อใช้เป็นเครื่องนุ่มห่มและเครื่องใช้ในครัวเรือน ผ้าชื้นของกลุ่มไทยลาวนิยมใช้ลายขนานกับตัวร่าง กับชื้นล้านนาที่นิยมลายขวางลำตัวและนุ่งขาว กรมเทา ซาวไกลาวอีสานนิยมพุ่งสูงระดับเข่าหรือเหนือเข่า การต่อหัวชื้นและตีชื้น ถ้าเป็นการต่อชั่ว ชื้นไหมจะต่อตีนชื้นด้วยไหม แต่ถ้าเป็นชื้นฝ้ายก็จะต่อด้วยฝ้าย ตีนชื้นจะมีขนาดแคบๆ ไม่นิยมเชิงใหญ่ หัวชื้นนิยมต่อด้วยผ้าไหมชิ้นเดียว ทอชิดเป็นลายโบกคว่ำและโบกหงาย ใช้สีขาวหรือสีแดงเป็นพื้น ใช้ได้ทั้งกับผ้าชื้นไหมหรือชื้นฝ้าย ผ้าที่โดดเด่นภาคอีสาน ผ้าไหมแพรวา จังหวัดกาฬสินธุ์ ผ้าไหมสาเกต จังหวัดร้อยเอ็ด ผ้าไหมสร้อยดอกหมาก จังหวัดมหาสารคาม ผ้าทอภาคกลาง ผ้าทอตามกรรมวิธีพื้นบ้านในบริเวณภาคกลาง ส่วนมากเป็นกลุ่มชนเผ่าไทยที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ตามถิ่นต่างๆ ได้แก่กลุ่มไทยพวน ไทยวน ไทยดำ ผ้าที่โดดเด่นภาคกลาง ผ้าซิ่นตีนจก จังหวัดสระบุรี ผ้าซิ่นตีนจกบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ผ้าซิ่นตีนจกบ้านหาดเสียว จังหวัดสุโขทัย ผ้าทอภาคใต้ ผ้าทอในบริเวณดินแดนภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไปจรดเขตประเทศมาเลเซีย ที่มีความยาวของพื้นที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ภูมิประเทศเป็นแผ่นดินแคบและคาบสมุทรชายฝั่งทะเลด้านตะวันออก ทอดไปตามอ่าวไทยได้แก่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส ผ้าที่โดดเด่นภาคใต้ ผ้าทอพุ่มเรียง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ผ้ายกนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ผ้าเกาะยอ จังหวัดสงขลา ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอภาคอีสาน สัญชาติ คือการเป็นสมาชิกของประเทศใดประเทศหนึ่งตามกฎหมาย โดยที่ลักษณะทางชีวภาพและวัฒนธรรมอาจแตกต่างกันได้ ชาติพันธุ์ คือการมีวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณี ภาษาพูดเดียวกัน และเชื่อว่าสืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษกลุ่มเดียวกัน เช่น ไทย พม่า กะเหรี่ยง จีน ลาว เป็นต้น กลุ่มชาติพันธุ์ มีลักษณะเด่นคือ เป็นกลุ่มคนที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษเดียวกัน ซึ่งมีลักษณะทางชีวภาพและรูปพรรณเชื้อชาติเหมือนกัน รวมทั้งบรรพบุรุษทางวัฒนธรรม กลุ่มชาติพันธุ์ในภาคอีสาน เผ่าไทยลาว ไทยอีสาน นิยมฝ้ายมาแต่เดิม และพัฒนาผ้าฝ้ายเป็นการทอผ้ามัดหมี่ลวดลายต่างๆ แหล่งผ้าฝ้ายที่มีมานานแล้วคือกลุ่มอำเภอบ้านวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ชนเผ่าภูไทหรือผู้ไท ภูไทมีถิ่นฐานอยู่ในเขตจังหวัดนครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร สกลนคร และบางส่วนกระจายอยู่ในเขตจังหวัดหนองคาย อำนาจเจริญ อุบลราชธานี อุดรธานี ร้อยเอ็ด และยโสธร เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่รักษาวัฒนธรรมของตนไว้ได้อย่างด้วย ไทดำ ชาวไทดำจังหวัดเลยนับเป็นเมืองเก่าที่มีความเป็นมาสืบสานวัฒนธรรมรักษาภูมิปัญญา และมีกลุ่มชาติพันธุ์ นอกจากชาวไทเลยแล้วยังมีชนชาติพันธุ์ต่างๆ อาศัยอยู่กลุ่มชนเชื้อสายไทดำ เป็นชนกลุ่มหนึ่งที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนพื้นเมืองลับแล วัตถุดิบในการทอผ้า ฝ้าย เป็นพืชเศรษฐกิจปลูกทั่วไปในทุกภาคของประเทศไทย เป็นพืชเขตร้อน ชอบดินปนทราย และอากาศโปร่ง ไม่ชอบที่ร่ม เส้นใยของฝ้ายจะดูดความชื้นได้ง่าย และเมื่อดูดความชื้นแล้วจะระเหยเป็นไอ ดังนั้นเมื่อสวมใส่เสื้อผ้าที่ทำด้วยฝ้ายจะมีความรู้สึกเย็นสบาย ไหม เส้นใยไหมได้จากตัวไหม นิยมเลี้ยงไหมกันในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง ตัวไหมมีลักษณะคล้ายหนอน เมื่อแก่ตัวจะชักใยหุ้มตัวของมันเอง เรียกว่ารังไหม รังไหมนี้จะนำมาสาวเป็นเส้นไหม แล้วจึงนำไปฟอกด้วยการต้มด้วยต่างและนำมากวักเพื่อให้ได้เส้นใยไหม ประวัติความเป็นมาภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนบน ภูมิปัญญาของคนอีสาน ภูมิปัญญาหมายถึงแบบแผนการดำเนินชีวิตที่มีคุณค่า แสดงถึงความเฉลียวฉลาดของบุคคลและสังคม ซึ่งได้สั่งสมและปฏิบัติสืบต่อกันมาต่อเนื่อง ภูมิปัญญาจะเป็นทรัพยากรบุคคลหรือทรัพยากรความรู้ก็ได้ ซึ่งอาจเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตน หรือเป็นลักษณะสากลที่หลาย ๆ ท้องถิ่นมีคล้ายกันก็ได้ ภูมิปัญญาพื้นฐานในแต่ละท้องถิ่นล้วนเกิดจากการที่ชาวบ้านแสวงหาความรู้เพื่อเอาชนะอุปสรรคทางธรรมชาติ ทางสังคม ที่จำเป็นในการดำรงชีวิต ภูมิปัญญาจึงเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการผลิตและวิถีชีวิตชาวบ้าน จังหวัดบึงกาฬ ผ้าขาวม้ามีมาแต่สมัยโบราณ ซึ่งผู้ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายเสียมากกว่า ในแต่ละพื้นที่ของไทย มีการทำผ้าขาวม้ากันแพร่หลายรวมกันถึงจังหวัดบึงกาฬ ผ้าขาวม้าที่ขึ้นชื่อคือ ผ้าขาวม้าดารานาคี จังหวัดเลย บ้านสงเปื่อย ตำบลธาตุ อำเภอเชียงคาน พบการทอผ้าไหมมัดหมี่ลายดังเดิมได้แก่ ลายหมี่ตา ลายหมี่ตุ้มใหญ่ ลายหมี่โคมเจ้า ลายหมี่กงสองคลอง ถือเป็นลายเอกลักษณ์ของที่นี่ ผ้าไหมที่ขึ้นชื่อของเลยคือ ผ้าซิ่นลายนางหาญ จังหวัดหนองคาย ซิ่นหัวคำตีนคำ เป็นซิ่นที่มีเอกลักษณ์ของจังหวัดหนองคาย คำ มีความหมายว่าทองคำ ซิ่นหัวคำตีนคำ ก็หมายความตรงตัวคือ เอาดินทองดินเงินมาเป็นหัวซิ่นตีนซิ่น จังหวัดหนองบัวลำภู ผ้าทอภูมิปัญญาพื้นบ้านไทย แบรนด์ชุมชนเทวาผ้าไทย ของหมู่บ้านนาคำไฮ จังหวัดหนองบัวลำภู ได้ยกย่องเป็นนาคำไฮโมเดล เอกลักษณ์คือการทอผ้าสองด้าน โดยจะสร้างลายมัดหมี่และลายขิดในผืนเดียวกันเป็นลายดอกพิกุลโบราณ จังหวัดอุดรธานี บ้านหนองอ้อ อำเภอหนองวัวซอ ได้มีการแต่งตั้งกลุ่มทอผ้าขิดไหม มาตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า การทอผ้าขิดนี้ต้องใช้คนทออย่างน้อย สาม คน ช่วยกันไม่เหมือนการทอผ้าชนิดอื่นที่ใช้เพียงคนเดียว ได้มีการรวบลายผ้าโบราณและการสร้างลายขิดขึ้นมาใหม่ จังหวัดนครพนม ผ้ามุกเป็นสินค้าที่เด่นที่สำคัญของจังหวัดนครพนม รูปแบบที่โดดเด่นของผ้ามูกคือ ลวดลายที่เกิดจากการทอ ซับซ้อน อัตลักษณ์ที่โดดเด่นเกิดจากการยกเส้นด้ายยืนและเสริมด้ายยืนพิเศษ จนกลายเป็นลวดลายที่ยื่นปูนขึ้นมาจากผืนผ้า จังหวัดสกลนคร การทำผ้าย้อมครามดูไม่ได้แตกต่างจากหมู่บ้านอื่นๆในจังหวัดสกลนครก็ตาม แต่ในความเป็นผ้าย้อมครามของบ้านดอนก่อยนั้น อยู่ตรงที่เส้นฝ้ายทางพุ่งและทางยืนใช้ในความเป็นผ้าย้อมของคราม บ้านดอนก่อยนั้นผ้าแล้วนิ่มเวลานำไปตัดเย็บสวมใส่จะพลิ้ว ดูสวยสะดุดตา และอีกอย่างคือสีไม่ตก ความสัมพันธ์ของภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนกลาง การทอผ้าที่สำคัญของชาวอีสาน คือการทอผ้าเพื่อใช้เป็นเครื่องนุ่มห่มและเครื่องใช้ในครัวเรือน มีความสัมพันธ์กับประเพณีความเชื่อในการดำรงชีวิต เป็นสิ่งที่ใช้ตั้งแต่เกิดจนตาย เช่น ผ้าผูกเปล ผ้าห่ม เสื้อผ้า ผ้าที่ใช้ในพิธีกรรมต่างๆ รูปแบบภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนกลาง ลักษณะเดิน รูปแบบภูมิปัญญาของผ้าอีสาน ได้แก่ลวดลายบนผืนผ้า ลายผ้าอีสาน ตามที่ได้ทอกันมาตั้งแต่สมัยดั้งเดิมในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ มีลวดลายที่คล้ายคลึงกันในแต่ละเทคนิค มีแม่ลายที่ใกล้เคียงกันที่เกิดจากเทคนิคหลักดั้งเดิม วัฒนธรรมสิ่งทอในจังหวัด กาฬสินธุ์ ผ้าไหมแพรวา จังหวัดกาฬสินธุ์แต่เดิม หมายถึงผ้าไหมที่มีความยาวขนาดหนึ่งวา ชาวกาฬสินธุ์นิยมใช้เป็นผ้าสไบ ผ้าโพกหัว หรือผ้าพันคอเฉพาะในโอกาสสำคัญเท่านั้น ขอนแก่น ผ้าไหมชนบท เอกลักษณ์ของผ้าไหมชนบทคือลายและเทคนิคการทอผ้า ลายเก่าแก่ที่สืบทอดกันมา และถือว่าเป็นลายต้นแบบและเป็นลายเก่าแก่ของผ้าเมืองขอนแก่น มหาสารคาม ผ้าไหมลายดอกหมาก เป็นการสร้างสรรค์ลายผ้าโดยนำลวดลายพื้นฐานที่มีมาแต่โบราณคือลายโคม โคมห้า โคมเจ็ด โคมเก้า มาพัฒนาให้เป็นลายที่มีความละเอียดและเพิ่มสีสันให้สวยงามขึ้นเรียกว่า ลายสร้อยดอกหมาก ร้อยเอ็ด ผ้าไหมที่ประกอบด้วยลายผ้า ที่เป็นอัตลักษณ์ในการทอผ้าไหมของจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ได้นำเอาลายมัดหมี่พื้นบ้าน ห้าลายที่นิยมทอในกลุ่มชนที่อยู่ในเมืองร้อยเอ็ดมาต่อกันในผ้าผืนเดียวกัน เปรียบเสมือนเป็นการหล่อรวมความสามัคคีของชาวร้อยเอ็ดให้เป็นหนึ่งเดียว ประวัติความเป็นมาภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนล่าง กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง หนึ่ง กลุ่มนครชัยบุรินทร์ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง สอง จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดยโสธร และจังหวัดอุบลราชธานี ผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ ผ้าหางกระรอก เทคนิคการทอผ้าชนิดนี้ นับเป็นเทคนิคดั้งเดิมของชนเผ่าไทย เพราะมีการทอผ้าชนิดนี้ในชนเผ่าไทยดั้งเดิม คือชาวภูไท และไทลาว เรียกเทคนิคนี้ว่าการเซ็น ไทยวนเรียกปั่นไก กลุ่มชาวไทยพวนเรียกว่ามะลึงไม หรือมับไม ผ้าไหมหมี่คันขอนารี ผ้าไหมลายหมี่คันขอนารี เป็นลายผ้ามัดหมี่เอกลักษณ์ของจังหวัดชัยภูมิ เกิดจากการนำหมี่ละคันลายโบราณ ที่เป็นลายพื้นฐานมารวมกับลายมัดหมี่ขอนารีที่เป็นลายที่มีการประยุกต์มาจากลายขอซึ่งเป็นลายดั้งเดิม ผ้ามัดหมี่ตีนแดง เป็นผ้าไหมเอกลักษณ์ท้องถิ่นของชาวอำเภอพุทไธสง และอำเภอนาโพธิ์ จังหวัดบุรีรัมย์ ลักษณะผ้าไหมจะเป็นมัดหมี่ลายพื้นเมือง ทอด้วยไหมทั้งผืน มีหัวซิ่นและตีนซิ่นของผ้าจะเป็นสีแดงสด ผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ ซิ่นไหมลายยศสุนทร ซิ่นทิว ผ้าละเบิก ผ้ากาบบัว ผ้าอัมปม ผ้าไหมลายลูกแก้วค่อมมะเกลือ ผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ ผ้าโฮสไล ผ้าโฮเปาะ ผ้าโฮ การย้อมสีธรรมชาติ การย้อมสีผ้าเป็นงานที่ต้องอาศัยทักษะ แต่ก่อนนั้นมนุษย์ได้มีการนำสีที่มาใช้โดยหาจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นสีจากพืช สัตว์ แร่ธาตุ ส่วนเส้นใยที่ได้นั้นก็เป็นเส้นใยจากธรรมชาติ ในการย้อมสีธรรมชาติ เส้นใยที่จะย้อมสีธรรมชาติได้สวย ต้องเป็นเส้นใยจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นจากพืชหรือจากสัตว์ ตัวอย่างของเส้นใยจากพืช พืช อาทิ ฝ้าย ลินิน กัญชง ป่าน ส่วนตัวอย่างของเส้นใยจากสัตว์ เช่น ไหม ขนสัตว์ ซึ่งก่อนที่จะทำการย้อมสีได้นั้น จำเป็นต้องมีการเตรียมเส้นใยก่อน กรรมวิธีย้อมสีธรรมชาติ มี สาม วิธีคือ การย้อมสีโดยตรง เป็นการย้อมสีจากสีวัสดุธรรมชาติ โดยตรง เนื่องจากวัสดุธรรมชาติบางชนิดสามารถยึดเกาะกับเส้นใยได้ดี ทำให้สามารถย้อมได้โดยตรง อาจจะเป็นการย้อมเย็นหรือย้อมร้อนก็ได้ การย้อมสีโดยใช้สารช่วยติดสี เป็นการย้อมที่ใช้สารช่วยให้สีติดหรือสารช่วยย้อมเคมี หรือมอแดนต์เพื่อช่วยให้สียึดติดกับเส้นใยได้ดีขึ้น ได้แก่สารละลายของเกลือโลหะ เช่น สารส้ม สารช่วยให้สารติด เป็นสารที่ช่วยให้ฮีลินติดเส้นด้าย โดยสารดังกล่าวจะใช้ย้อมเส้นด้ายก่อนการย้อมสี หรือใช้ผสมในน้ำย้อมสีประกอบด้วย การย้อมแบบแวตหรือการก่อหม้อย้อม เป็นการย้อมสีที่เปลี่ยนจากสิ่งที่ละลายน้ำได้ไปยังสิ่งที่ไม่สามารถละลายน้ำได้ ตัวอย่างของการก่อหม้อย้อมคือคราม ซึ่งครามเป็นสารที่ไม่สามารถละลายน้ำได้ แต่สามารถเปลี่ยนเป็นสารที่ละลายน้ำได้ และไม่มีสีหลังจากนั้นเมื่อเส้นใยสัมผัสกับออกซิเจนในอากาศจะทำปฏิกิริยาออกซิเดชันจนทำให้เกิดสี การย้อมสีจากธรรมชาติ สีแดงจากคลัง สีแดงจากคำฝอย สีเหลืองจากดอกดาวเรือง สีม่วงจากลูกหว้า สีเหลืองจากแก่นขนุน และสีน้ำเงินจากคราม การย้อมสีสังเคราะห์ สีย้อม คือสีชนิดหนึ่งที่ใช้ในการย้อมเส้นใยของผ้า อาจจะเป็นสารอินทรีย์ หรือสารอินทรีย์มีลักษณะเป็นผลึกหรือผงละเอียด สีย้อมบางชนิดละลายน้ำได้ บางชนิดจะไม่สามารถละลายน้ำได้ แต่จะละลายในตัวทำละลายอินทรีย์ได้ เมื่อนำสีไปย้อมไปใช้ในกระบวนการย้อม จะทำให้โมเลกุลของสีย้อมซึมผ่านเข้าไปในโมเลกุลของเส้นใย โดยจะทำลายโครงสร้างผลึกของวัตถุนั้นชั่วคราว สีแอซิด สีย้อมเคมีหรือสีย้อมสังเคราะห์ชนิดหนึ่ง ซึ่งเมื่อละลายน้ำแล้ว โมเลกุลสีจะมีประจุเป็นลบที่เรียกว่าสีแอซิด เนื่องจากสีชนิดนี้สามารถย้อมได้ดีและดูดซับได้รวดเร็วในสารละลายสีย้อมที่มีสภาพเป็นกรด โครงสร้างโมเลกุลของสีส่วนใหญ่เป็นเกลือโซเดียมของกรดอินทรี สีแอซิดเหมาะสำหรับการย้อมเส้นใยโปรตีน เช่น ไหม ขนสัตว์ และเส้นใยสังเคราะห์บางชนิด เช่น ไนลอน เป็นต้น ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ